ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา โอวาทคุณครูไม่ใหญ่
พระสมัย พุทธกาลสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่นะ ทั้งพระทั้งเณรเลยที่ ออกบวช เพราะว่าเห็นภัยในวัฏสงสาร แล้วก็ เห็นชีวิตมีแต่ความทุกข์ทรมาน ไม่เป็นประโยชน์แก่นสารอะไรเลย แต่เดิมก็เป็นอดีต ฆราวาสนี่แหละ เห็นว่าชีวิตมีทุกข์ไม่ว่า จะเกิดเป็นชนชั้นสูงเป็นพระราชามหากษัตริย์รัชทายาทอะไรก็แล้วแต่ ก็มีทุกข์ ทุกข์แบบชนชั้นสูง เกิดมาเป็นชนชั้นกลางก็มีทุกข์แบบชนชั้นกลาง เกิดมาเป็นชนชั้นล่างก็มีทุกข์แบบชนชั้นล่าง ไม่เคยมีใครที่ มีความสุขเลย แต่ดูเผินๆเหมือนมีความสุข แต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีชีวิตแบบ หน้าชื่นอกตรม มีทุกข์ภายในแต่ไม่รู้จะไปบอกใคร บอกใครก็อายเขา หรือเขาก็มีทุกข์เหมือนกันนะเราบอกเขาเดี๋ยวเขาก็บอกเรามั่ง ต่างคนต่างบอกก็กุ้มเหมือนกัน เลยต้องหน้าชื่นอกตรมกันไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยลาออกจากฆราวาส แล้วก็ มาสมัครเป็นนักบวชเป็นบรรพชิต ปลงผมปลงหนวดปลงเคราอะไร ละทิ้ง เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย แบบ ของฆราวาส ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ธุรกิจการงานแบบฆราวาส ออกบวชมีชีวิตอย่างเรียบง่าย มีแค่อัฐบริขาร มีของใช้แค่8 อย่าง ของฉันก็ ไม่มีหรอกนอกจากไปบิณฑบาต ญาติโยมเขาก็เลี้ยงเอา กับเป้าหมายของชีวิตที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ดูเหมือนจะมีอยู่แค่นี้แหละเรียบง่ายจริงๆเลย แล้วก็ ประสบความสำเร็จในการเป็นนักบวช ได้บรรลุวิชา3วิชา8อภิญญา6ปฏิสัมภิทาญาณ4เรียนวิชา ตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้มีฤทธิ์ทางใจแสดงอิทธิวิธีได้ ทำกิเลสอาสวะให้สิ้น ระลึกชาติได้ รู้เรื่องกฎแห่งกรรม ศาสตร์ต่างๆของชีวิตรู้หมดเลย เหาะเหินเดินอากาศได้พึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่ง เครื่องยนต์ ไม่ต้อง ใช้ไฮเทคแต่ใช้ซุปเปอร์ไฮเทค ประหยัดกว่าเยอะไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ไม่มีมลภาวะ เคลื่อนย้ายตัวเองได้ ไปได้ในอากาศ เหมือนนก ดำในน้ำได้ ดำดินได้เหมือนดำน้ำโอ้โหน่าสนจริงๆเลย เดินบนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ในวิชาสมัยก่อนเขาเรียนกันอย่างนั้นนะ แล้วก็ ปลีกตัว ไปแสวงวิเวก ตามป่าตามเขาห้วยหนองคลองบึงเรือนว่างโคนไม้ลอมฟาง ไปแสวงหาที่วิเวกไปฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง แล้วก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน นั่นคือ ต้นแบบของพระที่แท้จริงซึ่งในยุคนู้นเขาทำกันอย่างนี้ เพราะนั้นเป้าหมายคือทำพระนิพพานให้แจ้ง แล้วก็มีชีวิตอย่างเรียบง่าย และผู้บวชในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีทุกชนชั้นเลย ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ จนกระทั่งถึงชนชั้นกันมาชีพที่ใช้แรงงาน น่าทึ่งนะน่าอัศจรรย์ ว่าทำไมราชสมบัติหรือสมบัติทั้งโลกที่เขาแสวงหากันเนี่ย แต่ผู้ไปถึงตรงนั้นแล้วกลับเห็นว่าไม่มีอะไรแล้วก็ คืนสู่สามัญนั่นแหละมาแสวงหาสิ่งที่ ประเสริฐกว่าคือพระนิพพาน เยอะเลยไม่ใช่องค์เดียว หลายองค์ทีเดียว เยอะแยะ ส่วนญาติโยมเขาทำสองอย่าง สมัยนั้น เขาทำธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกัน กลางวันทำมาหากินตอนเย็นก็เข้าวัดฟังธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามั่งจากพระอริยสาวกมั่ง มือก็ถือดอกไม้ เทียนธูป น้ำปานะไปถวายมั่ง กลางวันก็ทำมาหากิน ทำมาค้าขายกัน แล้วก็ตอนเย็นก็ไปฟังธรรมกัน ทำอย่างไรเนี่ยเราจะย้อนกลับไปตรงนั้นได้ นี่รู้สึกว่าจะเริ่มนิดๆที่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ครับ
กลางวันไปรวยกลางคืนมาฟัง
ครับสาธุ
กลางคืนก็มาฟังธรรม มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เรียนวิชาอนุบาลเรื่องนิพพานภพสามโลกันอย่างนี้
ครับ
เรียนกันเรื่องกันอย่างนี้กัน อย่างนี้ถูกหลักวิชา ถูกต้นแบบในสมัยพุทธกาลเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอ พระพุทธศาสนาห่างมาได้ 2,500 กว่าปีนี้ การแข่งขันมีเรื่องเศรษฐกิจมีกันเยอะ คนก็เริ่มห่างเหิน จากธรรมะมุ่งแต่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว นักบวชก็ เริ่มห่างเหินเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นโยมก็เข้าวัดก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ประโยชน์อะไรนอกจากเลี้ยงพระ เพราะไม่ได้ฟังคำสอนเลย พระก็ไม่รู้จะสอนอะไร พระไตรปิฎกก็มีอยู่ในตู้ก็ไม่ได้เอามาอ่าน นี่ก็เป็นกันอย่างนี้แหละ เพราะนั้นพอนานวันเข้าก็ ญาติโยมก็เริ่มห่างวัด แล้วก็เริ่มกะเกณฑ์ให้วัดเอาดีแบบฆราวาส อยากให้วัดเนี่ยเอาดีแบบอยากให้พระเนี่ยเอาดีแบบฆราวาสเนี่ย แต่ขึ้นไตเติ้ลว่าพระเนี่ยไม่ได้ช่วยทางเศรษฐกิจเลย ไม่ช่วยเรื่องการผลิตเลย เอา ก็พระไม่ได้มีครอบครัวเนี่ย ก็ไม่ได้มุ่งมีเป้าหมายเนี่ยอย่างน้อยไปนิพพานไม่ได้ก็ยังเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป